สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมการแล้วก็เราก็จะมามีข่าวแล้วจะมาบอก ก็คือโทรศัพท์เครื่องเก่าที่ผมใช้ทำอะไรทุกอย่างเลย ได้ทำการพังเนื่องจากว่าอะไรไม่รู้ ใช่เนี่ยมันก็จะสภาพเป็นแบบนี้ ใช่ มันก็จะแย่ๆหน่อย แล้วก็ผมจะบอกอย่างหนึ่งครับ โทรศัพท์ไปยังซื้อไม่ได้ ใช่ครับ โทรศัพท์ยังซื้อไม่ได้ เพราะ <coughs> ประมาณว่าคือต้องไปซื้อที่จังหวัดภูเก็ตนะ ที่ผมรู้ก็คือแล้วมันไม่ใช่โทรศัพท์แล้วมันคือ iPad แล้วจังหวัดภูเก็ตติดโควิดอยู่ครับ ใช่ผมอยู่จังหวัดพังงา ถ้าจะไปภูเก็ตมันต้องข้ามสะพานใช่ไหม ประเด็นคือภูเก็ตเขาปิดเมือง แล้วก็สภาพดูทุกคนดู สภาพของมัน มันก็จะเป็นแบบนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไว้เท่านี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของผมด้วย แล้วก็อย่าลืมอวยพรให้โควิดหายไปไวๆนะครับ ผมจะได้ทำคลิปเยอะๆ เย่บ๊ายบาย สวัสดีครับ ช่วย